กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะนารุโตะบุก store ไทยอีกแล้วนะครับผมพร้อมโค้ดแจกตึงๆนะมีอยู่เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้นะฮะใครจะเล่นก็รอเซิร์ฟ2เปิดแล้วกันก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะฮะ Honkai Star Rail จักรวาล Ragnarok Summoners War ทุกเวอร์ชันนะฮะอาบาวนะฮะ ก็ฟีฟ่าเกมบอลต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะเซนเซโร่แล้วก็ฝากไปด้วยสำหรับเจอร์นี่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเลยยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะ แล้วก็ไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ไปดูได้ร้านแล้วรับเติมเกมอะไรบ้างนะฮะทักมาเลยจะมีแอดมินบริการลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ เติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอเวอร์ท็อปอัพนะฮะไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม เนี่ย มาถึงก็ให้เปิดก่อนเลย เวอร์ชันนี้ก็น่าเล่นมากๆนะฮะเข้า store ไทยไม่รู้ บริษัทประเทศอะไรเอามาเข้านะฮะอีกรอบนะฮะแล้วก็ เซิร์ฟเวอร์น้อยมากเลยนะตอนนี้ มีอยู่เซิร์ฟเดียวครับผม เปิดเซิร์ฟนอกแล้วก็เปิด store ไทยหนึ่งรอบมั้งแล้วก็ store นอกมั้ง ประเทศอะไรไม่รู้ที่ผมนำเสนอไปนะอันนี้ก็ บริษัทอะไรไม่รู้นำมาเปิดไทยอีกนะฮะ ก็เล่นล่าสุดแล้วกันเนาะเพราะมีเซิร์ฟเดียวรอเซิร์ฟ2ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ดีมากเหมือนกันนะสำหรับแนวตั้งอันนี้ก็เป็นลายเส้นการ์ตูนเลยจริงๆเลยนะผม ไม่มีมิติ 2D เส้นการ์ตูนไปเลยนะ ใครอยากลองเซิร์ฟใหม่นะ เซิร์ฟเก่าเจอสุลต่านมาเจอเซิร์ฟนี้ น่าจะยังไม่มีแต่ว่าไอ้พวกแนวนี้แม่งมีทุกเวอร์ชันทุกบริษัท ทุกประเทศเลยนะที่เป็นเปิด store แต่ละประเทศนะ คนเล่นเยอะจริงนะผมไม่รู้ว่าเพราะอะไร ก็เลือกเซิร์ฟให้ดีจะปลอดภัยนะครับ เล่นง่าย แข่งขันกันสนุกอะไรเงี้ยไม่ห่างกันเกินไป อยู่ที่ดวงในการเปิดกาชาด้วยเนาะ อ่ะอันนี้ก็เป็นใบพิเศษนะฮะ ตัวแจกนั่นแหละนะ จะเป็นตู้ ที่ดีกว่าตู้ตะกี้นะ นี่มาแล้ว ทุกเวอร์ชันแต่ว่าเวอร์ชันพิกเซลนี่เก่งเกินไปนะ ต้องเติมตังค์ด้วยนะ มันเป็นแบบติด stun ตลอดเวลาเงี้ย ไป โจมตี ไปเยี่ยงให้ เล่นไม่ยากครับเวอร์ชันนี้แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับผม เดี๋ยวไปดูที่ใส่โค้ดก่อนนะฮะ แจก6โค้ด store ไทย ค่ายใหม่ตึงๆ ไม่รู้แจกอะไรบ้างนะต้องรอมันเลือกสอนก่อน บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้ เดี๋ยวฉากตรงเนี้ย จบไปจะฉากจะดีกว่านี้นะครับ อันนี้แม่งเหมือนตีกันบนเขื่อนนะ ความขลังนารูโตะหายเลยนะ ฉากไม่ค่อยสวยตรงนี้ ฉากหลังก็สวยแต่ฉากต่อสู้มันเป็นอยู่บน ขอบเขื่อนนะ ครับเลือกสอนยังนะยังอัพอยู่ ไป ไปไม่ไปไม่ไปเราไปนะ อันนี้อัพได้เลยเป้าเดียวนะแรง เลิกแล้วมั้ง เลิกสอนแล้วก็ หาที่ใส่โค้ด system นะผม นี่ฮะเจอแล้ว Exchange นี่ครับมันมีเซิร์ฟหนึ่ง เซิร์ฟเดียวนะตอนนี้ รอเซิร์ฟ2ขยายก็ได้นะครับ อ่ะมาดูว่า ค่ายนี้แจกอะไรนะ โค้ดไม่เหมือนโค้ดแม่งไม่เหมือนค่ายไหนเลยนะ บางค่ายมันจะมีชื่ออะไรอย่างงี้เนาะ ชื่อนารูโตะชื่อนู่นชื่อนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ดูอันนี้ค่ายนี้โค้ดแบบ ต้อง copy วาง copy วางเลยอะ พิมพ์ในเมื่อยมือแน่ นี่ไงค่ายนี้ดีเว้ย นี่แจก10ใบเว้ยค่าย store นอกมันไม่แจกอย่างงี้นะ อันนี้มันแจก10ใบแบบ10ใบแบบตู้ดีเลยอะ นี่ครับโค้ดที่2อะใส่แล้วก็ รีเลยนะครับ ไอ้ค่ายเก่ามันแจกแค่ใบธรรมดานะ ไม่ใช่ตู้นี้ ใบธรรมดาตู้อื่น นี่แจกเศษด้วย50โอ้โหแจกหินอัพขั้นอีก แล้ว store ไทยด้วยที่ดูเติมได้ด้วยนะ เติมง่ายด้วย ก็ใส่โค้ด2เลยถ้าไม่ได้ก็รีนะครับ นี่โค้ดที่6สุดท้ายแล้ว ใส่โค้ด2ง่ายแล้วก็เร็วแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็รีเลย ถึงรีถึงตอนไหนก็ดูตามผมเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะ ผมไปเปิดกระชาก่อน นี่ฮะ10ใบตรงนี้ไม่ได้ก็รีเลย แต่ว่า10ใบแรกมันน่าจะให้อยู่แหละแต่ว่าให้ตัวอะไรแค่นั้นเองเนาะ ดีๆหน่อย เอ้ยนี่เก่งอยู่นะทุกเวอร์ชั่นอยู่นะ พ่อนารูโตะ เอาเว้ย ได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องได้เลือดด้วย เหลืออีกใบหนึ่งไม่ต้องเปิดดีกว่าเก็บไว้ดองไว้นะอันนี้ก็มาเปิดนี่ฮะ โอ้โหไม่น่าเลย ไม่รู้ว่าเก่งไหมเวอร์ชันนี้นะ แต่ที่รู้ๆว่าพ่อนารูโตะเนี่ยเอาเรื่องแน่ๆนะ อุ้ยแล้วมันแจกหินอัพขั้นเยอะมากเลยนะช่วงแรกดูดิพันกว่า ไม่รู้บังคับแนวนอนตรงหรือเปล่านะ เอา60ไปเลยนะเนี่ยมันมีหินอัพขั้นแจกเลยนะครับผม จนทำ skill ได้ถึงขั้น3เลยนะ ตัวเดียวไปเลยครับผมแจมไอหมาตัวนี้ผมก็ชอบนะมันเท่ดี ไป ลุย แจกอาวุธด้วยนะครับผมอาวุธทองเลย ดูดิว่าจะเก่งแค่ไหนครับผม น่าจะเร็วกว่าคนอื่นนะ โอ้โหตีหมู่ด้วยนะฮะ ไม่ไปเซิร์ฟไหนนะ อยู่เซิร์ฟนี้แหละ ได้ตัวดีก็เป็นสีแก่ไทย เดี๋ยวไปลองไปเล่นต่อจากเกมตอนกลางคืนดีกว่านะครับ เพราะเกมตอนคืนมันไว หรือไม่ก็เล่นต่อจากเกมตอนเช้านะ เซิร์ฟหนึ่งนี่แหละ ไม่ไปไหนแล้ว ได้ตัวดีแล้ว ไม่รอด้วยเซิร์ฟสอง โหมันดีจริงๆครับพ่อนารูโตะนะ ยังไม่ได้แปล skill นะ แต่เห็นแล้วก็โอ้โหตีหมู่อย่างเงี้ย ไม่ดีโคตรสวยอ่ะ ดูนะ ดูดิ แป๊บเดียวเอง ก็มีตัวหนึ่งตีหมู่ที่ผมเคยเล่น store นอกเหมือนกัน ผมยาวๆเนี่ยจำชื่อไม่ได้ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ พอนารูโตะจัดอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้ข้างนอกมีอะไรเปิดนะครับผมนี่ไง login 8 วันเปิดแล้ว โอ้วันที่2ได้อิทาจินะฮะแล้วก็ได้ ไอหัวขาวด้วยนะ ไอคางคกหัวขาวนะฮะ เห็นคลิปนี้เล่นรอเลยเซิร์ฟหนึ่ง ผมก็จะเล่นต่อท้ายเกมต่างๆนะที่เป็นเกมหลัก เพราะเวลามันเหลือ แล้วก็เล่นต่อเลยนะฮะ ซากุระน่าจะเป็นตัว ฮิวนะครับผม ไหนลองดูเอาลงด้วย พอนาโตะออกก่อนนะฮะ เป็นฮิว4ดาวฟรีเปล่า โถไม่ได้ดูเลย <laughs> อยู่หน้าแต่ไม่ได้ออก skill นะครับผม โอ้ปล่อยหมาเป้าเดียว 2,000 อันนี้ไม่เลเวล1ต่อย1,000แรงกว่าอีกเนี่ย ปล่อยหมาเบาเลยนะฮะ หมาสีขาวอ่ะ ไอหัวขาวนินจาบนสุดแม่ง ต่อยแรงกว่านะ เลเวล1ต่อยตั้งอันนี้ต่อย 2,500 เลเวล33อันนี้ต่อย 1,400 เลเวล1นี่ฮะระบบเปิดอีกแล้วนะฮะ มีอาร์ติแพ็กด้วยนี่ arena เปิดไวมากนะฮะ กดคูณ2ยังไม่ได้เหรอ ต้องเลเวล20นี่ฮิวแล้วเยอะจริงๆด้วยนะเป็นตัวฮิวเอามาใช้ เอามาใช้ เอ้า เอานี้ออก นี่จะได้ buff 32พอดีเป๊ะเลยนะฮะ buff ธาตุ32พอดีเลย นี่มาหิวเบื้องต้นได้ครับ ไหนลองใหม่ดิ นี่พอเข้า arena มันจะจัดทีมแบบ battle ที่เราตั้งไว้นะฮะ เหมือนมันติดหิมะด้วยนะเห็นไหม เนี่ยมีเกล็ดหิมะขึ้นบึ้ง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 เหมือนลด speed นะครับ เหมือนพ่อนารูโตะลด speed ด้วยนะ หาว่าไปนะครับเนี่ย skill 2หลายโชะมากนะฮะ แจ๋ว อีกที ตะกี้เขาก็แข่งนะทีมเขา เวล20นะเอาเรื่อง ก็เป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะน่าเล่นมากๆเลยก็ เดี๋ยวเล่นต่อท้ายแต่ละเกมแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม